สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้ไปมิสเตอร์ DIY มาอีกแล้วค่ะแล้วได้ยางลบมาเป็น ที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด7ชิ้นเลย เพราะว่าวันนี้ก็คือเขาออกใหม่มาเยอะแบบเยอะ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 มากเลยนะคะออกใหม่มา จะไปดูเซตแรกกันเลยนะคะ มันจะเป็นเซตไอศครีมนะคะเราซื้อมา2เซตเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการแกะกัน Let's go ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลย โอเค แกะได้แล้วค่ะ จะมี ไอศครีมที่เป็นแท่งอย่างนี้เลยนะคะ มันจะยาวยืดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไอศครีม2ชั้นเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่มันจะคนละสีนะคะ นี่โฟกัสไหมนี่ นี่ก็เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ไม่เหมือนค่ะ อันนี้ไอศครีมโคนที่มันมี2รสเลย นี่ก็ไม่เหมือนกันแต่คนละรสนะคะ โอเค ไปดูเซตต่อไป อุ้ย มาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูกันก่อน อันนี้ก็ไอศครีมไม่เหมือนนะคะ แต่ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรอันนี้ ขอเปิดพัดลมแป๊บนึง โอ้ยร้อน อันนี้มันจะเหมือนกันนะคะเต่ามันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่โคนมันไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่โคนมันไม่เหมือนกัน ข้างนอกเสียงดังนะคะ เลยถ่ายก็เลยมาถ่ายในห้องนะคะ มันก็ยังได้ยินอยู่ดี ก็ต้องขอโทษนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มีเสียงรบกวน นี่ อันนี้ก็ซ้ำกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นน้ำเป็นเหมือนจะเป็นน้ำอะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นสมูทตี้เหรอสมูทตี้เนาะ แล้วก็สมูทตี้หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะสมูทตี้อะไรสักอย่าง ถ้าเรียกผิดต้องขอโทษด้วยนะนี่ไอศครีมถ้วยนะคะ โอเค ไปดูเซตต่อไป เซตต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ มาใหม่นะคะ ที่จริงมันมีเซตรองเท้าด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าพ่อไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า7ชิ้นแล้วนะคะ ไม่เป็นไร อาทิตย์หน้าเราก็ไปนะคะ เพราะว่าพ่อเราหยุดแค่ อาทิตย์วันละครั้งนะคะ เดี๋ยวไปอาทิตย์หน้าอีกนะคะ ก็จะไปมันมีก็คือยางลบวงใหม่มาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนคือเลือกไม่ถูกเลยนะคะก็เลือกมาแค่นี้ก่อน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยไปอีก เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย โอเค มาแล้ว มีมัชเมลโล่ด้วยนะ เป็นมัชเมลโล่ที่เป็นรสอะไรอ่ะ เป็นรสสตรอเบอรี่เนาะ อันนี้จะเป็นรสบลูเบอรี่ก็มี บลูเบอรี่ไม่ค่อยรายละเอียดมันเป็นอย่างนั้นไม่สวยเลยไม่เป็นไร ต่อไปเป็นไอติมรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตน่ากินมากๆเลย แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำ เอ้ยไม่ใช่น้ำสิ เป็นเหมือนจะเป็นไอศครีมบุดออกมานะ มีสตรอเบอรี่แปะอยู่ด้วย แล้วก็ไอศครีม2ชิ้นนะคะ อันนี้มันมีรสองุ่นกับรส ส้มนะ ของจริงอะ มันของ นี่เป็นอย่างนี้เซตต่อไปไปดูกันเลย ลืมบอกนะคะทุกคนเซตต่อไปก็คือเราแกะแล้วนะคะนี่แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย โอเคนะคะเซตนี้ก็คือแกะไปแล้วนะคะเพราะว่าก็คือแบบ กว่าแบตจะเต็มอ่ะกว่าแบตจะเต็ม 4% นะคะก็คือใช้เวลานานมากเลยนะคะก็เลยแบบทุกไหนก็เลยนี่ค่ะแกะแล้วค่ะเพราะว่าก็คือตอนกลับมากับแบตเหลือ 1% แล้วนะคะก็คือ 1% ก็คือถ่ายไม่ได้นะคะก็เลยต้องรอให้มัน 4% หรือว่า 3% นี่แหละค่ะ ก็เลยแกะออกมาเลยตัวแรกนะอันนี้มันเหมือนจะเป็นปลาอะไรสักอย่างเลยเราไม่รู้เหมือนกันนะมันมีเขายูนิคอร์นด้วย อันนี้ซ้ำกันนะคะซ้ำกันแต่คนละสีไอตัวเนี้ยไอตรงนู้นน่ะที่มันเป็นสัตว์ตรงนู้นน่ะซ้ำกันนะคะ ปลาโลมาเอ้ยไม่ใช่ปลาวาสิ อันนี้ก็ ปลาเหมือนจะเป็นปลาอะไรนะ ไม่ใช่ปลาสิฉลามเอ้ย จระเข้ค่ะนี่ค่ะนี่ฉลามอยู่นี่ค่ะ นี่นะฉลามอยู่นี่นะฉลามฉลาม ฉลามนะคะเขาทำรายละเอียดดูเหมือนจริงนะเนี่ย นี่จะเป็นน้องเต่านะคะแล้วก็จะมีลูกของมันด้วยนะคะลูกอยู่บนกระดองของแม่มันนะคะ แล้วเราทำคลิปเราชอบปวดเฉียแต่ว่าเราจะอันไว้อันนี้จะเป็น ปลาปักเป้านะปลาปักเป้าเนาะ แล้วจะเป็นแพนกวินตัวนี้คือเราชอบมากที่สุดแพนกวินนะ แพนกวินแพนกวินนี่น่ารักมาก ไปดูเซตต่อไปกันเลยอันนี้เราจะไม่ข้ามนะคะเพราะว่า มันแกะเอ้ยมันแกะแล้วนะโอ้ไม่ใช่เซตนี้สิอันนี้สิ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกนะคะตัวนี้ จะเป็นเต่าน้อยผู้น่าสงสารนะคะ เต่าน้อยตัวนี้ออกมินมินเนาะไม่ได้เปิดแฟลชไงมันก็เลยอันไหนออกมินมินแหละในกล้อง หักฟ้าฟ้าในกล้องอันนี้จะเป็น น้องปลากระเบนน้อยนะคะปลากระเบน ก็ตัวนี้เหมือนจะเป็น โอ้ยตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวเป็นปลาวาฬที่มันมีเขาเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี้ก็โลมานะคะโลมา ซาซา นี่เป็นวอลรัสนะคะเป็นวอลรัส เพราะว่าโรซีเรารู้ว่าคือเป็นวอลรัสเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มันคือวอลรัสนะคะ อันนี้แนะนำมิสเตอร์ดีวาลีมียางลบออกใหม่ วันหนึ่งก็จะมียางลบออกใหม่มา10อันเลยค่ะ ตอนไปก็คือยางลบออกใหม่เยอะมากมีรูปปืนใหญ่ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ามันคือของเด็กผู้ชายแล้วก็ คือแบบอยากซื้อมาแต่ว่าเราเดือนเอ้ยเรืออาทิตย์หน้ารออาทิตย์หน้านะให้จะเป็นน้องมาน้ำฮะมาน้ำมาน้ำ แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้อรูปรองเท้าแก้วด้วย ต่อไปเซตต่อไปจะเป็นชรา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 จะมาดูตัวแรกนะคะ จะเป็นปลาขี้ก้าง เป็นปลาก้าง ปลาอย่างนี้ ปลานี้มันจะติดกันนะคะ มันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างเนี้ย มันไม่ได้เป็นเหมือนเด็กนะคะ เดี๋ยวพูดถึงเด็กแล้วมาดูรูปเด็กเลย นี่ค่ะรูปเด็กอันนี้มันจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็จะน่ารักมากเอ้ยสีชมพูน่ารักมาก ดูดิ ไอหัวมันสามารถถอดไม่ได้เนาะ เฮ้ย หัวสามารถถอดได้เออเดี๋ยวค่อยถอด โอ้ ต่อไปจะเป็นเหมือนจะเป็นแจกันที่มันมีผ้าออกมาเลย เดี๋ยวโอเคนะคะเมื่อกี้ก็ไม่รู้ใครมา ก็คือแม่เรามา อันนี้จะเป็นแจกันที่มันมีผ้าออกมา แล้วก็จะเป็นแพะหรือแกะไม่รู้ เนี่ยจะแพะแหละ โอ้ยสัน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 ก็จะเป็นน้องปูปูปูตัวเต็มวัยปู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 ก็ตัวนี้เราชอบมากค่ะ จะเป็นน้องควายของเรานั่นเองเลยนะคะควายโอเค แม่เราไม่ยอมปิดตัวให้ นี่จะเป็นน้องควายของเรานั่นเอง ควายหรือว่าวัวก็ไม่รู้อันสุดท้ายมันมีนางฟ้ามาให้ด้วย เดี๋ยวให้ดูนางฟ้าก่อนเลย โอ้ยแกะยักชิบแป่งเลยโอ้นี่ได้แล้วน้องนางฟ้าของเรานะคะ นางฟ้ามันน่าจะถือธนูนะ นี่ยางลบธนูก็มี แต่ว่าธนูไม่ใช่ยางลบนะ ตัวตรงนี้เป็นยางลบ สีฟ้าก็คือยางลบ แต่ว่าตรงสีม่วงไม่ใช่ยางลบเนาะ นี่ให้กัน โอ้ธนูตัวใหญ่กว่านางฟ้าอีกก็ นี่มันเป็นที่ชั่งน้ำหนักของเทวดาหรือเปล่า เทวดาเออ ดาวไม่ใช่ยางลบนะ แต่ว่าตรงนี้นี่ อันนี้มันสามารถเปิดได้ด้วย สามารถเอาออกได้ไม่ใช่เปิดได้โอ้อันนี้จะเป็นน้องเหมือนจะเป็นแกะนะคะ เนี่ยจะเป็นแกะหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย ตัวต่อไปจะเป็นเหมือนจะเป็นน้องกุ้งเลยนะคะ น้องกุ้งหรือเปล่าเนี่ยเธอเนี่ย ตัวสุดท้ายเดี๋ยวต้องรีบก่อนนะคะเพราะว่า9นาทีแล้วค่ะ นี่จะเป็นน้องไลออนหรือว่าสิงโตนั่นเองเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้รับคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย